พระมหากัสสปะท่านก็ประกาศลักษณะเชิงขอร้องให้ออกไปจากกรุงราชคฤห์ก่อนเพื่อจะให้พระสงฆ์ทั้ง500องค์ อยู่ในกรุงราชคฤห์เพื่อจะได้ รับบิณฑบาตอาหารบิณฑบาตไม่ให้ผืดเคืองถ้าว่าพระสงฆ์มากเกินไปก็ทำให้การบิณฑบาตการ จะประชุมสงฆ์นั้นจะเป็นไปด้วยความลำบากทั้ง เดือดร้อนทางอาหารด้วยทั้งจะมีการประชุมด้วย ทั้งหาอาหารด้วยทั้งประชุมด้วย เพราะว่า จะเป็นเรื่องภาระสำหรับญาติโยมที่ สาธารณูปถัมภกสมัยนั้นก็คือพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นลูกชายของพระเจ้าพิมพิสาร เป็นผู้ครองกรุงราชคฤห์อยู่ จากนั้นพระสงฆ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องท่านก็ออกจากกรุงราชคฤห์ไปมีแต่พระสงฆ์ทั้งหมด499องค์ เตรียมการประชุม พอถึงวันประชุมจริงๆพระอานนท์ก็ได้ขอร่วมประชุม เพราะได้สำเร็จในวันนั้นพอดีนะ จากนั้น พระสงฆ์ก็ได้ถามท่านอานนท์ว่าพระพุทธองค์ก่อนที่จะ พระพุทธองค์จากปรินิพพานนั้นพระพุทธองค์สั่งเสียอะไรบ้าง แต่นี้พระอานนท์ก็ได้กราบทูลหลายอย่างอย่าง เช่นว่าลงพรหมทัณฑ์พระชนะบ้าง อะไรบ้างหลายๆอย่างแต่ผมไม่ขออธิบาย จะอธิบายแต่เฉพาะว่า เรื่องหลักธรรมวินัยพระพุทธองค์ว่าให้ถอนสิกขาบทเล็กน้อยได้ ในเมื่อพระสงฆ์เห็นพ้องต้องกัน อันนี้คือพระพุทธองค์ได้สั่งท่านอานนท์เอาไว้ พระอานนท์ก็ได้กราบเรียนพระสงฆ์ในที่ประชุมในวันนั้น พระสงฆ์ก็ถามว่า อาบัติเล็กน้อยนั้นคืออะไร พระอานนท์ก็บอกว่า ก็ผมไม่ได้ถามไม่ได้ทูลถามพระพุทธองค์เพราะว่าในช่วงนั้นข้าพระองค์ยังเศร้าโศก เสียใจที่พระพุทธองค์จะ ปรินิพพานก็เลยไม่ได้ทูลถามในรายละเอียดว่าสิกขาบทเล็กน้อยนั้นคืออะไร พระสงฆ์ทั้งหลายก็เลย ท่านอานนท์บกพร่อง ปรับอาบัติทุกกฎในความบกพร่องท่านของท่านอานนท์ พระอานนท์ก็เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระสงฆ์ เป็นผู้ไม่กระด้างกระเดื่องในเมื่อพระสงฆ์ปรับโทษ ว่าเป็นอาบัติก็ยอมเป็นอาบัติเพราะว่า ไม่ได้พูดไม่ได้ถามจริงๆนี่แหละ นักปราชญ์ถ้าว่าท่าน สงฆ์ลงโทษท่านก็ยอมรับโทษ ว่าได้บกพร่องจริงๆในจุดนั้นอันนี้เราปราชญ์ ไม่เถียงไม่ต่อสู้ไม่ออกตัว ไม่แก้ตัวว่างั้นเถอะ เพราะว่าไม่ได้ถามจริงๆตามไม่จริงก็น่าจะถามแต่ไม่ได้ถามเพราะว่า คิดไม่ถึงเพราะในช่วงนั้นเศร้าโศก คิดไม่ออกเหมือนกัน เมื่อเสร็จแล้วก็พระสงฆ์ก็เลยลงมติกันว่าอ้าวสงฆ์ลงมติกัน สิกขาบทเล็กน้อยนั่นคืออะไร พระสงฆ์เห็นว่าสมควรจะถอดถอน สิกขาบทไหนบ้าง ทีนี้ก็มีการหารือกันจบแล้วเอ้า ศีลอภิสมาจารทั้งหมด น่าจะถอนเป็นบางส่วน น่าจะไม่ถอนเป็นบางส่วน บางองค์ก็เป็นกลุ่มก็ไล่ขึ้นมาจนถึง เสกียวัตร อาบัติทุกกฎในพระปฏิโมกข์ก็น่าจะถอน อธิกรณ์ ก็น่าจะถอนปฏิเทสนิยสีน่าจะถอน ไล่ขึ้นมาจน อาบัตินิจคีปาจิตตี ผลที่สุดในสงฆ์500 องค์ล้วนแล้วเป็นพระอรหันต์นะ500 องค์ แต่ความคิดความเห็นนี่ก็ยังแปลกแตกต่างกันไม่เป็นเอกฉันท์ว่างั้นเถอะ เพราะความคิดเนี่ย ชาวของแต่ละองค์เนี่ย ไม่เหมือนกัน แต่ว่าความบริสุทธิ์นั้นเสมอเหมือนกัน แต่ว่าแนวความคิดที่ซิกแซกออกไปนี่ มีความคิดแปลกแตกต่างกัน ทั้งที่ท่านเป็นพระอรหันต์นะ500 องค์ ทั้งที่พูดจะอันไหนจะเป็นอันนั้น ไม่เป็นวันนั้นไม่เป็นเอกฉันท์ในวันนั้น แต่นี้ท่านพระมหากัสสปะที่เป็นประธานสงฆ์ฟังดูแล้ว ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงท่านก็เลยเอาท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้ดูไหมดีไหมพระสงฆ์ทั้งหลาย หมู่เพื่อนทั้งหลายเอาอย่างนี้ดีไหม คือสิกขาบทที่พระพุทธองค์บัญญัติไว้แล้วเนี่ย ล้วนแล้วจะมีสาระที่ล้วนแล้วจะมีประโยชน์ แต่ถ้าว่าเราจะถอดถอนสิกขาบทในขณะนี้บางทีอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนบางทีอาจจะ ดีบ้างบางทีอาจจะไม่ดีบ้างในอนาคตอาจจะเสียบ้างอาจจะไม่เสียบ้าง เพราะนั้นเรา ทั้งหลายจะมาถอนสิกขาบทอย่างนี้